นะคะ
ฟังเดือนสกาวเพิ่นเว้าหวยค่ะท่านผู้ชม
งวดที่แล้วหลักหน่วยคือ 1นะ
งวดที่แก้วเพิ่นถูก
แล้วงวดนี้มาอีกแล้วก็เลยจะมาเอาเข้าสูตรกับเดือนสกาวนะคะเข้าสูตรนี่คือจะเอาเข้าสูตรใหญ่เลยนะ งวดที่แล้วเดือนสกาวเฮ็ดได้3แต่ว่าเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งนะได้เป็น9งวดที่แล้วนะแต่ว่าบ่เอาแต่ว่ากลับมาเอา3ปรากฏว่ามันเป็นหลักร้อยเนาะค่ะเนาะแต่สิมาลองคำนวณสูตรหวยเบิ่ง งวดนี้ได้3เอาสิมาลองเฮ็ดเป็น2ตัวเด้อทุกครั้งสิได้ตัวหนึ่ง บัดนี้รอบนี้สิเฮ็ดให้เป็น2ตัวเนาะ2ตัวนี้มาเปอร์เซ็นต์ทั้งบนทั้งล่างเลยนะเสียศูนย์แรกก่อน
เออ
เนาะเพราะว่างวดก่อนนี่เห็นว่าข่อยเฮ็ดตกมาเก่าแต่ว่าข่อยบ่เอาข่อยเลยเปลี่ยนยับลงมาให้มาเฮ็ดได้3มันก็ปรากฏว่า3กับเก่ามันก็ไป
มา กระสันสิเข้าบนเขาล่างเนาะ
มันก็เข้าบนเขาล่างเนาะค่ะแต่ว่ารอบนี้ก็สิเป็นเข้าบนเขาล่าง นะเดี๋ยวเฮ็ดหวยแป๊บหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจ
ช่องเจ๊แดงคนเดิมด้วย
ให้เดือนสกาว Channel แล้วก็เดือนคนเดิมแล้วก็ เอ็น
เจ๊แดง
ปู สำหรับปูชีปะขาวเดือนสกาวก็ทำบุญ ยังไม่ทำบุญเอาเงินไปถวายท่านอยู่ที่ 300,000 บาทนะคะแล้วก็ไปถวายอีกส่วนตัวกับท่านอีก 5,000 บาท
ทั้งแฟนคลับ
นะคะทั้งแฟนคลับแต่ว่ายอดยังไม่ครบยอดทยอยเรื่อยๆนะคะเพราะว่ายอดเงินมันเยอะมากนะ ยอดเงินมันเยอะมาก นะคะ แล้วก็
ยังจดออกจากเครื่องไม่หมด
จดออกจากเครื่องไม่หมดแล้ว เราก็เร่งให้เหมือนกันแต่ว่าก็ไปบอกปู่แล้วปู่ก็รับรู้แล้วปู่เราก็ดีใจปู่ก็ให้พรมาแล้วก็ดีใจ เห็นบุญของเราแล้วเต็มวัดเลยดีใจมาก
งาม
กำลังคำนวณสูตรหวยอยู่นะคะท่านผู้ชม
แดงเบิ่งกล้องคอยว่างาม กล้องคอยสดหนาสดงาม
อ้าว ได้7นะ
ได้เจ็ดบ่
รอบแม่ขวัญ
ฮะ
รอบไอ้ที่ได้เก้านั่น
อืม
ข่อยบ่เอา
เออ
แต่ว่า
บ่
รอบนี้ข่อยเฮ็ด
ได้เกียรติมันบ่
ได้ 7ได้7เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแล้วอีกเป็นอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งนี่สูตรนี้ก็สิแต่ว่าสูตร7กับสูตรเก่าที่แล้วน่ะข่อยใส่มาตรฐานอยู่แล้ว
เออ เออเดี๋ยว
ข่อยเลยมาเปลี่ยนเป็นรอบนี้ เปลี่ยนมาถือเปลี่ยนมา2งวดแล้วมันก็เข้า2งวดเข้าล่างกันบ่ งวดนี้มันก็เลยมาขึ้นข้างบนเลข3นะ บัดนี้มันก็ถือว่าเข้าทั้ง3งวดนี่งวดที่4สิตามต่อ
เดี๋ยวคันได้เกียรติสิบอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ
เออให้
เพราะว่า
เฮ็ดซะก่อนจั่งสิบอก
ให้เดือนสกาวเฮ็ดจบบทก่อน
คันได้เกียรติเดี๋ยวสิบอก
มันออก 391เนาะ
391
391นะคะข้างล่างออกอะไรคะ มาบอกหวย แล้ว2ตัวแต่ว่าตัวเลขจำไม่ได้แต่ว่าตัวเลขไม่ชอบหรอกแต่ว่า เป็นตัวเลขที่ออกยากมากคิดว่า เราเล่ากันเลยว่า เลขไม่ติดหาแน่นอนเลยเราบอกสิลองมึงเด้อ
อืม
เลขติดหาแน่นอนเพราะว่ากูนัดซูมาที่หาซู นี่แหละกูคือบอกซูแล้วเพิ่นบอกสิไปที่ว่าเป็นหาสิเป็นหลักร้อยก็ได้ เพราะเราให้มา2คู่เลข2คู่
อืม
เลข2คู่คันเขาจำว่าผิดนี่ก็สิมี84มันขี่มันกินขี่ให้ก็มัว
อืม
84อีกตัวนึงก็จะเป็น54 เพราะว่าเลขมันมองงามเนี่ยเลขพวกนี้มันไม่ได้เข้าสเปคเพราะว่าเลขมันออกยากมาก
อืม แม่น อืม
54กับ84
54กับ84แต่ว่าความรู้สึกว่าเป็น54กับ84หั่นล่ะเด้อแต่ว่า หลักหานี่ หากูเอื้อนสู้ไปนี่มันที่หานี่กูว่าเลขมีหาแน่นอน
อืม อืม
กูให้เพิ่นว่าจั่งซี้ สัตว์ซื้อมาอย่างวันที่หากระดอกกระเดียเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นมาหาในความฝันแล้วเมื่อคืนนี่คิดว่ามีสิมีโซอีก
เออ
นะคะ อ่ะสูตรต่อ
เดี๋ยวสรุป
คนหลายอีหลีเด้อคนเป็นหมื่น
สรุปด้วย
1 2เดี๋ยวก่อนนะคะกำลังสูตรหวยอันรอบแรกได้แล้ว7แล้วใช่ไหม
ได้เจ็ดแล้ว
ได้7แล้วเนาะ
ได้เจ็ดละ
ปูสิเปิดให้ดอกปูเอ้ยเปิดเด้อ
คันได้เจ็ดก็สิบอก
ปึ๊บปึ๊บ1กับ2อ้าวได้3อีกแล้ว
ได้สาม
ตกมา3จะบอกว่า3นี่วิ่งเริ่มวิ่งแล้วนะเริ่มวิ่งตลอดมาเข้ามาทั้งปีแล้วนะ เพราะว่าแต่ก่อนเลขรถทะเบียนรถนี้ ที่ออกมา 2 ปี
รักใด รักใด
3673นี่นะตามมาตลอดแล้วไม่เคยติด3สักครั้งหนึ่งที่เลขออกมา รอบนี้ มี3ทุกครั้งแต่ว่าจะบอกว่าฟันธงเลย3มาแน่นอน3มาแน่นอน
สามารถแน่นอนก็สิเขาได้อยู่บ่9 3
39
39ได้
9มี39มี
99นี้คืองวด
มันสิวนอยู่นี่ล่ะ
เก้าเก้าท้ายเขาให้เก้าท้ายงวดนี้
9ท้ายเอา
เก้าท้ายงวดก่อนเพิ่นให้หนึ่งท้ายเนาะ
แต่มันสิกลับได้บ่ได้เฮาก็บ่รู้ ถ้ามันผิดมันเป็นมันสิเป็นตัวกลับมันแต่ว่าบ่เคยส่วนมากมันบ่ผิด
งวดนี้เก้าท้าย
เอาอย่างนี้39
อืม ส่วนมาก
36 ได้เลยเนาะ36 6กับ9ตัวเดียวกันนะ
อืม
คำนวณสูตรหวยเดือนสกาวกับงวดหลักหน่วยที่หลักหน่วยที่มา
บัดนี้ บัดนี้สิให้ตัวเดียวเด้อเพราะว่าเลขข้างล่างเขาให้มาหกแม่นบ่ คันคือเจ้าได้เจ็ดนี่
6 6ไม่
คือ6 7ตัวเดียว
ข้างล่างให้หก
อ๋อ
เออข้างล่าง
เดี๋ยว
ข้างล่างให้หก
ข้างล่าง
ค่าข้างล่างให้6แต่ว่าสูตรเดือนสกาวไม่ฟันธงว่าข้างล่างข้างบนแต่ส่วนล่างมันออกมาล่าง
เออ
ส่วนมากเลขเนี่ยเลขสูตรปู่ที่ปู่ให้มันเนี่ยมันจะออกล่าง
นั่นล่ะ
ถ้าเลขล่างนี่มันมา3มันมี6แล้วก็ใส่36ตัวเดียวเลยมันก็เข้ากับเลขพหัสอยู่แล้ว36 39 แล้วก็ข้างบนนี้อีกได้ 7ได้ 7ก็คือ76ตัวเดียว76
บ่จะได้ เจ็ด เออนั่นล่ะมัน
79เป็นไปได้ที่คือ 7 7 6 7 9ไม่ใช่มันจะเป็นหลักแต่ว่าเขาจะเป็นหลักหน่วยเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยเลย
นั่นแหละ เป็นหลักบอกของเจ้า ถ้า เป็นหลักหน่วยก็ต้อง6 7ตัวมันสิถูก
ของจะเป็นหลัก10บ่
เพราะว่า เออข้างล่าง
โอเคแต่ว่าปูตามสถิติตามสูตรที่ปูให้มานี่
ข้างล่างเขาให้หก
มันจะเป็นหลักหน่วย
ก็นั่นล่ะ
มันหลักหน่วยเพราะว่างวดก่อนมันออก53ก็ออก 53เพื่อหน่วย
เออคันหน่วยก็ต้องเป็น6 7
6 7 เพราะว่า 6เป็นหลัก10
เออถ้าเป็นหน่วยนะ
6 7แล้วก็หน่วยก็จะเป็น
เออ ถ้าเป็น
6 3
นี่
เป็นไปได้นะ
อืม
6 3 6 7อ้าว
อืม
แต่ว่ากลับหัวขึ้นหัวลง
63 67ล่าง
ถ้าว่า6 3 6 7 นี้
6 7 เนี่ยมันไปเข้าเลขรถเจ้า
มันก็เป็นทะเบียนรถเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ไปแก่ปู
เออ
อืม
5 องค์
อืม
เอา5ใส่เลย5
ไปใส่ปูคนได้มันสิบ่ฮู้ว่าไปแก้ปู
5มา อ๋อ
อืม
ไปแก้
<laughs> ไปรถขนพระ
รถขนพระและทะเบียนรถพระหัตถ์เราจะตามอีก
ไปแก้ปู่
รถพระหัตถ์1396นะคะ1396แล้วก็ทะเบียนเดือนสกาวก็
นั่นแล้วนั่นแหละ
3673 7มันก็เป็น1อยู่แล้ว
อ่า
เลขอยู่ในพระหัตถ์ Channel กับเดือนสกาวนี้ มันเลขตัวเดียวกันเลยเลขทะเบียนรถ
จับเลย 36 39ตัวเก่า
ก็คือ67 63ไปได้ทั้งหมดทั้งล่างเป็นแนวทางนะ
6 7 6 3
แต่ว่านี่
แล้วก็
ล่างคือล่างบนคือบน
บอก
แต่ว่า39นี่มันไปเข้าบน
อืม
คันของเจ้าเป็น3นั่นเก้าเขาให้หลักหน่วยอย่างเดียวงวดนี้เนี่ย
งวดนี้9 หลักหน่วย
งวดก่อนเขาให้1 งวดก่อนเขาให้หลัก10หลัก8ก็มันออก
9 หน่วย
เอา
86เขาให้แต่เป็นหลัก
เอาควรฟันธงข้างบนมี 9หลักหน่วย
ฟันธง ข้างบนมี 9หลักหน่วย
ข้างล่าง ข้างล่างมี6
9หลักหน่วย
หลักสิบ
หลัก10
หลักสิบ
ข้างล่างแต่ว่า
หาตัวมาใส่
หลักสิบคืออะไร
ถ้าเป็นได้6 7เพราะว่าของเจ้ามันเข้า7
ถ้าถามเส้น เออ
ต้องเป็นได้6 7
ถ้าถามเส้นทิมอีกที่หนึ่ง
มันก็เจ้าก็เขียนไว้ที่ นั่นละนี่ละตัวนี้ละ
ก็นี่ไง6 7
นั่นละนั่นละ ตัวที่มันเข่าของเขานะเห็นนะ
เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
ตัวที่เขาจอตัวที่เขาจอมา
เบิ้งสีจับคู่ให้ท่านผู้ชม เอาลงสิ จับคู่ให้ท่านผู้ชมมันเห็น จับคู่ให้มันเห็นเลย ของเจ้าไปรักไหนก่อน
เป็นหลัก10ข้างล่าง
อะไร
6
ล่าง หลักสิบเนาะ
6
หลักสิบก็คือ6 นะคะ
10 6
บน
ไว้กล่องไหม
เดี๋ยวบน
บน9 หน่วยหน่วย
หลักอะไรหน่วย
หน่วย
หลักหน่วย หน่วยก็คือ9หน่วย
9
9แล้วเราก็ได้
3
เดือนก็ได้3มา
เออ บัดนี้7อันเดียว
7มา
นั่นแหละก็ใส่ นั่นละคือซื้อได้นั่นละ
นี่ แล้วก็ล่าง3มา เอาแล้วไม่เป็นขาดตัวหนึ่ง
เอา7เจ้านี่ของข่อยมันเป็นหลัก
7 6
อ๋อ
10
7 6
ของข่อยมันเป็นหลัก10 ที่ของข่อยมันเป็นหลัก 10 6 7นี่
ใช่ใช่ใช่ เอาหลักสิบก็ดี นี่ เอา แล้วก็
6 7ของเจ้าได้7แม่กับ3นั่นละ
6 7
มันก็ไม่ต้องกลับยากเลย
นั่นแหละ
36 39 76 79นะ
ตอนนั้นล่ะ
งวดที่16สิงหาเนาะ2 5 6 3
บัดนี้เอาเลขติดอยู่บ่
ติดอะไร
เลขติดฟันธงเขา
ติดติดเอาแล้ว บ่
ติดฟันธงมาแล้ว
ฟันธง8กับ9คือกัน เลขติดเฉพาะดิสิเอามาติดตัวใดก็ได้คือว่า8 กับ9
อืม ติด อ๋อ
อ๋อ
แต่เฮาสิซื้อกับ8กับ9เฮาสิซื้อ8
เลขติด
9ก็ได้คือมันมาใกล้กับตัวนี้
อืม ก็ 39 38
อืม
เลขสรุปเขามาแหม
89
บางนึงเขาให้
อืม
82แม่นบ่ ที่ว่าดังๆอะแม่นบ่มันดันออก92
อืม
อ๋อ
เอองวดนี้เขาให้8กับ9
อืม อืม
เออ
8กับ 9
แต่ว่าส่วนมากมันออกตาราง เออ
อ๋อค่ะ
ก็ใส่ล่างไปเลย
บ่89ติ
89เลขติดเลขที่
96 86
ถ้า
แม่นบ่ล่ะถ้าเจ้ามาหกเหรอ
แม่น
ก็ 86 96
เออ 69ก็มีของเขาอ่ะเออ69ก็มี
ว่า
ก็69ก็มี
มีของเขาคือจับสามคู่เดี๋ยวนี้จำบ่ได้จำได้แค่ 67ตัวเดียว
โอเค อ๋อ อ๋อแต่ได้แค่6 7ตัวเดียว
เออเดี๋ยวมื้ออื่นจะบอกใหม่
เอ้าคันแต่บอกให้โอเกนเท่ากับ มันก็เข้ากับสูตรของเฮาเป็นสูตรแรก
กันแล้วสูตรของเจ้านะ
สูตรแรกเพราะว่า6กับ3
เออ
6กับ7กับ3อยู่แล้วแค่หลัก6เป็นหลัก6เป็นหลัก 10
เป็นหลักสิบ
เพราะเรื่องสกาวก็ได้3กับ 7
แต่ว่าบนหัน มันเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วยก็เป็นหลักหน่วยเก้า แต่ว่าก็3 9อันนี้ก็3 6อันนี้ก็7 9อันนี้ก็6 7คือกลับไหมกลับหัวขึ้นหัวลงแค่อวยหัวไหม เนาะ
แต่ตามเขาให้มามันบ่เคยผ่านจักเที่ยแต่ว่า ขันผ่านมันสิเป็นตัวกลับปึ๊บโลดขันผ่านเด้บนเด้นะบนเฉพาะบน
กลับจังได กลับไปบนไปล่างบ่
บ่แม่น
ตัวกลับออกตัวกลับ
มันสิออกตัวกลับปั๊บโลดคันมันผิดน่ะนะ
อืมอืมมันบ่เคยผิดจักเที่ย
ขามันผิดมันจะเป็นขามันผิดมันจะเป็นผิดเป็น
อืม
เออนั่นล่ะ
จังซี่
93 จังซี้
เออเออ
เป็น 93
อ๋อ มันจะเป็นหลักสิบ
เออถ้ามันผิด
คือเอื้อนตัวกลับ
แต่มันบ่เคยผิด
อ๋อ
แต่ว่ามันบ่เคยเป็นส่วนมากมันบ่ผิด
แต่บ่เคยผิดจักเที่ย
มันมาเป็น
น่ะนะ
อืม
ล่างนี่เขาให้หลักก็คือหลักจังซี่นะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ทำเป็นตัวกลับเนาะ นี่เนาะก็คือ เลข4ตัวนี้คือจบแล้ว
อืมจบแล้ว
ไม่ขึ้นหัวลง ทะเบียนรถพหัสทะเบียนรถเดือนสกาว
แต่นี่มันมาออกมันมาติดตัวนี้
แล้วก็ทะเบียนรถพหัสทะเบียนรถสกาวอันนี้ทะเบียนรถเดือนสกาวก็ทะเบียนรถพหัส
936ต่อ
มันก็ต่อกันหมดเลย3673
936ต่อเลยงวดนี้
936
36 39ต่อ
ไม่ทะเบียนรถพหัส
<laughs> งวดก่อนจัดหนัก
แต่มันก็มาตรงกันกับเก้าตัวนั้นเนาะ
ทะเบียนรถเพิ่งกัน 1396 แล้วก็
เลขติด86เขาเจ้าน่ะเอา 8 89 เขาเจ้า
ของเดือนสกาวก็3673เอาแล้วก็เล่นซะ
36
396ถือว่า
396
แม่น
396ที่มันยังไม่ออก นะ แล้วก็
6
6 7 3 3
6 7
6 7มันค่อยจะถูกถ้า3เราแต่ว่ามันมาอยู่แล้วล่ะ
นั่นน่ะ
คิดว่ามันมาเพราะว่ามันมาทุกครั้ง นะ อันนี้มันเป็นแนวทางที่เราตามสูตร
เป็นแนวทาง ต้องรอ
มันเป็นหวยตามสูตรไม่ใช่ว่าหวยฝันเด้อ
เป็นหวยสูตร
หวยสูตรเพิ่น
ตามสูตรเก่า
เนาะ
สูตรเก่า
บ่พลาด วันนี้ก็บ่พลาดจะพลาดดอกคันเฮาปัดกรอบเองสิรอแตะเซียนทิม
อืม ถาเสี้ยนริมเนาะ
โธ่บ่
โทรลองมึงดู
โธ่
มื้อหน้ายังโทรเพิ่นสินอนแล้ว
โทรโลดบ่นอนดอก
เนาะแม่นอยู่
บ่นอนง่ายดอกหั่นน่ะ
ลองมึงเอาโทรหาเซียนทิมมึงดู
โทรโลด
เดี๋ยวจะเอา
จะเอามา